หมอก็คิดว่าบริบทของการเติบโตในช่วงเราเป็นวัยรุ่นตอนนั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ ดู สุ่มเสี่ยงเยอะนะคะรวมถึงข้อมูลที่เราได้รับก็เป็นข้อมูลเท่าที่เขาบอก
ครับ ครับ
แต่เด็กยุคใหม่เนี่ยเติบโตมากับสังคมที่เปลี่ยนไป เด็กยุคใหม่โตมากับความสะดวกสบายที่มีมากขึ้น สมัยก่อนเนี่ย น่าจะทันนะคุณตาน่าจะทันว่าเราอยากรู้คำศัพท์อะไรสักอย่างเราต้องไปนั่งเปิดไล่ดิกชันนารี
ครับ ครับอาผมอ๋อยุคผมเริ่มมี
เราต้องไปหา
Talking Dict ครับคุณหมอ
<laughs> เราต้องเข้าไปหาความรู้ในห้องสมุด
<chuckles> ครับ ครับต้องใช้เวลาเยอะ
แต่เด็กเดี๋ยวนี้คือเขาเกิดมากับความที่สบาย คือทุกอย่างมันกดปุ่มเดียว
อยากรู้อะไร3วิ ครับ
นัดเพื่อนถึงไหนแล้วโทรทันทีไม่ต้องรอคอยอะไรนักเพราะฉะนั้นเด็กยุคใหม่ก็จะมี character ของการที่เขาก็อาจจะอดทนรอคอยไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตมันเร็วไปหมดนะคะ
อืมถูก ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเขาก็เติบโตมากับเด็กที่รอบเขาก็เติบโตจากการเป็นเด็กรอบรู้อะเพราะว่า
ครับ
โลกมันกว้างมากเขาเห็นโลกไกลกว่าเด็กยุคก่อน